ลแล้วก็มาอีกนิดเอาไกลแล้วก็มาอีกนิดชิดชิดแล้วก็มาอีกหน่อยชิดชิดแล้วก็มาอีกหน่อยผู้บ่าวสำน้อยมาคอยซิ่งใส่ลำคำนางร้องเป็นก่อนบอกป่าคำนางร้องเป็นก่อนบอกว่าทางสถาพี่น้องอาชีเอาไว้เด้อขอฝากไว้เถื่อไม่มาเจอยาเดี๋ยวเพื่อเริ่มนั่งมันมาหาเยี่ยมเตรียมตัวถ่าขันไปหามาแวเตรียมตัวถ่าขันไปหามาแวแจมนะพาเสเทไปบุญได้ทำบ้านอยู่กาบละเกียรตินดินนับสวัสดคำเด้ออาไปยาเมินนาลันขึ้นคือตำบลบ้านอยู่นาลันขึ้นคือตำบลบ้านอยู่บ้านสวัสดโมหาสตาเจ้าชื่อเอาบ่ให้เจ้าเอาพ่อแม่สงสัยกันอยากไปยามนางต่างไปยามใดอำเภอขึ้นก็คือสี่เมืองใหม่อำเภอขึ้นก็คือสี่เมืองใหม่เมืองอุบลบอกไว้จังหวัดนั้นแน่นอนลำแดฟอนกับบ่เก่งปานกลางลำแดฟอนกับบ่เก่งปานกลางพอมีทางหากินแล้วบ่ไอชาวบ้านงานคืนนี้สนุกดีเลื่อนงานวันนี้สนุกดีเลื่อนโจรเอามือเศร้าจังไรลากหากัน